ถ้าเรารู้สึกว่าเราได้รับสารไซยาไนด์วิธีการแก้ที่ดีที่สุดคืออะไรคะ
สำหรับคนทั่วๆไปโอกาสได้ไปสัมผัสกับสารไซยาไนด์เรียกว่าน้อยเลยและอาการมันก็ไม่ค่อยชัดเจนเช่นแบบการเวียนศีรษะหรืออะไรมันบอกยากแต่ถ้าเป็นคนที่ทำงานร่วมกับสารเคมีเหล่านี้แล้วรู้สึกว่าได้รับสารหรือว่าอยู่ใกล้ๆสารนั้นแล้วมันมีสารระเหยเกิดขึ้นเนี่ยวิธีการที่เร็วที่สุดและดีที่สุดที่ต้องทำตั้งแต่แรกเลยคือออกจากตำแหน่งที่ได้รับสารพิษถ้าเป็นการกินอาจจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับการต้องออกจากตำแหน่งเนาะแต่อย่างที่บอกไซยาไนด์มันสามารถระเหยขึ้นมาเป็นแก๊สได้เหมือนกันฉะนั้นถ้าเราอยู่ใกล้ลักษณะแบบนั้นควรออกจากตำแหน่งนั้นให้เร็วที่สุดน่าจะเป็นวิธีการเพิ่มโอกาสรอดได้มากที่สุดแล้วเพราะว่าจริงๆไซยาไนด์เป็นสารที่ออกฤทธิ์เร็วมากเวลาที่ได้รับเข้าไปสามารถออกฤทธิ์ได้ในหลักนาทีหรือไม่ถึงชั่วโมงหลังจากที่ออกจากตำแหน่งที่ได้รับสารแล้วพาตัวเองไปโรงพยาบาลยังไงก็ได้ให้เร็วที่สุดไม่ว่าจะขอความช่วยเหลือจากคนที่อยู่ใกล้ๆตัวบอกว่าให้พาฉันไปทีสงสัยว่าโดนสารเหล่านี้และขอเร็วที่สุดสิ่งที่โรงพยาบาลทำได้เราก็จะมีการช่วยประคับประคองในสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นจากไซยาไนด์ไม่ว่าจะเป็นแบบภาวะเลือดเป็นกรดหรือว่าออกซิเจนที่ใช้งานไม่ได้เราก็พยายามให้ทุกอย่างให้เต็มที่หลังจากนั้นมันจะมียาแก้พิษบางชนิดเหมือนกันซึ่งเชื่อว่าไม่ได้มีทุกโรงพยาบาล
แล้วถ้าสมมุติว่าเราโดนวางยาล่ะคะ
ต้องบอกคำตรงว่าโอกาสรอดต่ำเพราะว่าถ้าได้รับปริมาณที่มากเพียงพอซึ่งมันไม่เยอะปริมาณมากเพียงพอเสร็จปุ๊บได้ปุ๊บก็โอกาสไปสูงมาก